สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทาง YouTube หนุ่ยไดโนนะครับ หลังจากนี้ก็จะมาวิจารณ์มวยนะครับ มีทีเด็ดมาฝากหน่อย เพราะว่ามวยเริ่มกลับมาชกหลายรายการละนะครับ ก็จะมีทัศนวิเคราะห์วิจารณ์มาฝากสมาชิกนะครับ ช่อง YouTube หนุ่ยไดโนทุกคนนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันเสาร์นี้เลยนะครับศึกเจ้ามวยไทยนะครับ เสาร์นี้เนี่ยก็มาอีกแล้วครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับ จะเจอกับคีรีหลวงชห้าพยัคฆ์นะฮะจริงๆตอนนี้เนี่ยค่ายมวยจิตเมืองนนท์เนี่ยเป็นกระแสมากนะครับแฟนมวยติดตามกันเยอะมาก ติดตามนะครับวันเสาร์นี้ซุปเปอร์เล็กจะเป็นยังไงนะฮะแพ้ชนะจะเป็นออกมาในรูปแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ วันนี้มีทีเด็ดมาฝากกัน สี่ คู่นะครับ ช่วงถ่ายทอดสดวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะครับ คู่แรกนะครับ คู่แรกเนี่ยก็เป็นการพบกันระหว่าง ไผ่เงินสอสละชีพนะครับไผ่เงินสอสละชีพจะเจอกับก้องฟ้าธนามิเชลนะครับหรือว่าก้องฟ้า เค บี แอล มวยไทยนะครับชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์นะครับมวยรอบม้าบินครั้งที่ เก้า แพ้ตกรอบไปเลยนะครับไผ่เงินเนี่ยนักชกจากบุรีรัมย์ครับล่าสุดชนะคะแนนวุฒิเดชทีเด็ด เก้าสิบเก้า มานะครับที่อ้อมน้อยชกไว้ล่าสุดก็นู่นเลยครับวันที่ สิบ เมษายนก็หยุดไปหลายเดือนเหมือนกันนะครับส่วนมุมน้ำเงินก้องฟ้า เค บี แอล มวยไทยหรือว่าก้องฟ้าธนายมิเชล ก้องฟ้าสิทธิ์หนุ่มน้อยตัวเดียวกันนะครับฟอร์มหลังก็ชนะน็อกยกสี่ทอมมี่ทอยอดพุทธมานะครับ ยี่สิบสี่ เมษาเช่นเดียวกันนะครับชกไว้ล่าสุดก็เดือนเมษาก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องของ เอ่อการเลื้อเวทีนะฮะหยุดไปพอๆกันนะครับคู่นี้เนี่ยไผ่เงินเป็นมวยเข่ารูปร่างสูงยาวเดินฟัดเดินปั้มนะครับแต่ว่าเรื่องของเชิงมวยหลักเหลี่ยม ไอ คิว เนี่ย ฝั่งของก้องฟ้าเนี่ยจะได้เปรียบนะครับก้องฟ้าตัวนี้เนี่ยครบเครื่องมากนะครับ ก้องฟ้าเนี่ยจะแพ้ก็คือแพ้พลิกนะครับแพ้แบบหมดแรงแต่ถ้าพูดถึงเชิงมวยอาวุธมวยเนี่ยก้องฟ้าได้เปรียบเยอะเลยนะครับคู่นี้ผมชอบก้องฟ้านะเพราะดูยังไงเนี่ยไปก่อนแน่นอนนะครับส่วนปลายๆเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีราคาให้ได้ออกตัวนะครับถ้าไม่หมดแรงมีโอกาสม้วนเดียวจบนะครับคู่แรกชอบช่องก้องฟ้าเคเบียมวยไทยนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับ คู่ที่สองเป็นการพบกันระหว่างเพชรศิริชัยเด็ดเพชรสีทองนะครับเจอกับปะตักทองปากบางคาข้าวหนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์นะครับเจอกันในมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สามเพชรศิริชัยตัวนี้หลายคนอาจจะงงนะฮะชื่อเดิมของเขาก็คือปราบไพลี ผู้กองหยัดสืบอุดมสุขหรือว่าปราบไพลีสิทธิ์สองพี่น้องตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับมวยเข่าเดินฟัดห้ายกเลยนะครับฟอร์มหลังเนี่ยไปต่อยที่อุบลนะครับชนะเมืองทองเพชรพัชระอะคาเดมี่นู่นน่ะปีหกสองนู่นเลยอ่ะหยุดนานมากนะครับส่วนปาตักทองหรือว่าเฮอริเคนสอเดชพันธ์ตัวเดียวกันนะครับเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นปาตักทองปากบางค้าข้าว ก็เรียกว่า ตัวนี้มวยเข่านะ ปอดใหญ่ปลายแรงเดินฟัดปั้มตีนะครับล่าสุดแพ้ลักสมหมายเงาะบางกะปิที่ลุมพินีชกไว้ก็เดือนมีนาคมต้นปีถือว่าไม่ได้หยุดนานเท่าเจ้าเพชรศิริชัยนะ คู่นี้เนี่ยเข่านะครับเข่าเจอเข่านะครับปตักทองก็เข่าเพชรศิริชัยหรือว่าเจ้าป่าไพลีก็เข่านะครับมวยเข่าต่อเข่าเนี่ย เบียดปะทะกันไปแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องอยู่ตัวที่ร่างกายดีกว่าอย่างปตักทองนะเพราะว่าเขาไม่ได้หยุดนานนะฮะแล้วก็ดูช่วงหลังร่างกายดีต่อยรักสมหมายต่อยดีนะวันนั่นน่ะแพ้แบบแพ้แบบเบียดเลยที่ลุมพินีนะครับอ่ะก็ยังเชื่อใจเจ้าปตักทองปากบางคาข้าวนะครับหรือว่าเฮอริเคนสอเดชพันธ์นะครับคู่ที่สอง ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นคู่เอกนำรายการมาอีกแล้วครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับ เจอกับคีรีหลวงชห้าพยัคฆ์คู่นี้เป็นการ ชิงแชมป์นะครับรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับซุปเปอร์เล็กนักชกจากขอนแก่นนะครับ ฟอร์มหลังๆนี่ถือว่าดีมากนะฮะ ทรงมวยคล้ายๆพวกเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์เดะเลยนะสำหรับซุปเปอร์เล็กคนนี้ ฟอร์มหลังถือว่าสดมากนะครับชนะก้องชัยก้องก้องกรุงไทยที่เก้าสิบเก้านะครับนายยอดมงคลปอเพชรไข่แก้วชนะก้องชัยชนะดอนเมืองชนะคีรีหลวงชห้าพยัคฆ์ล่าสุดก็ชนะน็อกยกสองก้องชัยชนะดอนเมืองโอ้โหนี่ไม่แพ้ใครกี่ไฟแล้วเนี่ยโอ้นับไม่ถ้วนนะครับประเภทเชิงสูงนะครับหลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยดีนะครับอยู่ข้างเชือกดักเตะเก็บอาวุธเก่งนะครับหลักเหลี่ยมดีสายตาดีโอ้โหเรียกว่าครบเครื่องมากๆนะครับถ้าไม่ติดลูกประเภทแบบ หนีเยอะหรือว่าประหยัดอาวุธเนี่ย ผมว่าไฟนี้เนี่ยคีรีเหลืองก็เหนื่อยนะครับส่วนคีรีหลวงเนี่ยลูกศิษย์ของเสียชายนะครับมวยจากโคราช ฟอร์มหลังๆก็มีชนะชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองสองไฟชนะกิจเพชรรัตนพานุ แล้วก็มาแพ้พรเสน่ห์สองภูมิพัฒน์ล่าสุดก็แพ้ให้กับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับชกกันล่าสุด ก็ คีรีหลวงชกไว้ล่าสุดเนี่ยวันที่ สิบห้ามีนานะครับ ก็คู่นี้มาล้างตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับคีรีหลวงนี่ก็ฝีมือเหมือนกันนะเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับแต่ว่าเสียเปรียบตรงรูปร่างนะฮะคีรีหลวงจะเล็กกว่าแล้วก็เรื่องของ ความไวเนี่ยผมยังดูซุปเปอร์เล็กไวกว่าประมาณครึ่งกิกถึงหนึ่งกิกนะครับประเภท คือมันตัวใหญ่อะนะพอตัวใหญ่ช่วงแขนช่วงขามันได้มันยาวได้เปรียบนะครับเบียดปะทะไปแล้วเนี่ยผมยังดูซุปเปอร์เล็กจะจังหวะจะดีกว่านะครับกินเหลี่ยมกินทรงไปทีละนิดละหน่อยเนี่ยผมดูแล้วซุปเปอร์เล็กไม่น่าพลาดนะครับแล้วยิ่งหน้าเสือแหมช่วงหลังเนี่ยใครๆก็ต้องต้องรู้นะว่าหน้าเสือ จิตเมืองนนท์ในรายการศึกเจ้ามวยไทยช่องสามนี่เป็นยังไงนะครับ คือแฟนมวยก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับอ่ะตามไปครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับผมดูแล้วไฟนี้น่าจะย้ำแค้นคีรีหลวงชห้าพยัคฆ์ไปได้นะครับ ส่วนคู่ที่สี่นะครับ คู่ที่สี่ของรายการเป็นการพบกันระหว่างโนนิสันภูเก็ตไฟท์คลับนักชกบราซิลเจอกับทางด้านอิทธิพลชห้าพยัคฆ์หรือว่าชื่อเดิมเพชรน้ำดำสอรื่นลม ร้อยยี่สิบหก ปอนด์นะครับโนนิสันตัวนี้นักชกจากบราซิลเคยมาชกช่องสามหลายไฟแล้วแฟนมวยน่าจะจำกันได้นะครับแข็งแรงมากนะฮะตัวไม่สูงมากนะแต่ว่าแข็งแรงมีเตะขาต่อยหมัดปั้มตีโอ้โหค่ายภูเก็ตไฟท์คลับเนี่ยเป็นเป็นฝรั่งที่เข่าในเหนียวหลายตัวเลยนะฮะฟอร์มหลังของโนนิสันเนี่ยก็มาชนะตามรอยพ่อโอเพชรขุนศึกนี่แหละที่ช่องสามนี่แหละวันนั้นก็ต่อยฝนจางชลบุรีวันที่สองกรกฎาคมนะครับส่วนอิทธิพลตัวนี้ฝีมือนะเตะซ้ายซ้ายทั้งแถบนะครับจังหวะฝีมือดีซ้ายยาวๆนะครับฟอร์มหลังแพ้โจเซฟพุ่มพันม่วงนะครับชกไว้ก็นู่นนะ หลายเดือนมาแล้วนะครับคู่นี้โนนิสันจะเป็นรองในเรื่องของเชิงมวยหลักเหลี่ยมเพราะว่ายังไงมวยไทยเรื่องของความเป็นมวยฝีมือก็ต้องดีกว่าแต่โนนิสันมันจะได้เปรียบในเรื่องของความแข็งแรงนะครับแรงปะทะเบียดปะทะไปแล้วเนี่ยแหมก็ยังอยากให้ลองทางด้านโนนิสันนะผมว่าต้นๆเนี่ยน่าจะรับแข้งของอิทธิพลไปก่อนแต่ว่าไปปลายเดินอัดเดินชนต่อยท้องต่อยหน้า ปั๊มรัดฟัดตีผมผมเชื่อว่าไปปลายเนี่ยโนนิสันพลิกได้นะครับคู่นี้เนี่ยชอบไปที่โนนิสันภูเก็ตไฟท์คลับนะครับนี่คือสี่คู่นะครับบทวิเคราะห์วิจารณ์ศึกเจ้ามวยไทย ในวันเสาร์ที่ยี่สิบห้ากันยายนนี้นะครับที่นำมาฝากอ่ะอีกครั้งหนึ่งนะครับคู่แรกชอบก้องฟ้าทนายมิเชลเชิงดีกว่าคู่ที่สองเนี่ยชอบความแข็งแรงร่างกายของปาตักทองปากบางคาข้าวนะครับคู่ที่สามนะครับก็ยังชอบไปที่ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะไม่กล้าสวนนะซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์แล้วก็คู่ที่สี่ชอบไปที่โนนิสันภูเก็ตไฟท์คลับนักชกบราซิลสี่ตัวนะครับสำหรับ คู่มวยช่องสามศึกเจ้ามวยไทยในวันเสาร์นี้นะครับใครที่อยากลุ้นนะครับอยากลุ้นมวยลุ้นบอลนะครับก็ add ไปเลยนะครับ อาร์ วัน ยู เอฟ เอ แปดแปด แอท อาร์ วัน ยู เอฟ เอ แปดแปด มีแอดอยู่ข้างหน้านะครับ แอท อาร์ วัน ยู เอฟ เอ แปดแปด นะครับการเงินมั่นคงแน่นอนนะฮะผมรับประกันขอบคุณครับ